โอ้ทำพุทธศีลโอ้โอ้โอ้สมราคาอยู่สมเมื่อยอยู่โอ้โอ้โอ้นี่กดกูว่าทำพุดูศีโอ้ห้องวิปัสสนาไปตทำพุทธศีก่อนจังเมื่อระวังเด้อระวังเด้อย่างระวังเด้อยันดูเด้อ tạm bố rồi xí mở đơ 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 mở đơ đơ mở này mà này mở đơ là băng đấy là băng lú đấy bye bye โอ้ยไม่ต้างย่อเไปถายกัุ๊ีไปกวนโอ้ยโ้ธรรมชาต Ô, bác chân quan Ô, ô, ngoài lại ô, đâu về nhà ô ô, thảm phố thứ gì ô, Ngồi đây, ngồi đây Ta, à, đây to Xong rồi mét Sẵn dừng sẵn thôi Ô, hết nó hết nó ba Hết nó ba Ô Hả? Ô. Ô. Hết nó ba, hết nó ba. Ô. Nó khỏe đấy. Ô. Thì con. Thì con. Bác quá. Đây. Ô. Đây con.

rồi. Oh. Đấy, mày mày tôi mày đấy nhiều oh. Nhưng oh. mà có mặt cái này đó สีนาทีสิเนเขานขึ้นมาโอ้ไม่ด้วาดแด้าวาดเด้ว,ดวโอ้งามเด้อโอ้ทองประดุษีนี่คากเด้อนี่จะหูจะปองนันหรอคุณ Cứ cho cho cọ luôn Ô, Ô. Ô lặng đây. Ô. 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 Ô, nó lặng Này đi hoạt đây đi. Ô. Ô, hoạt ra hoạt ra โอ้โ้โอ้ข้างหลังด้วยความทุรีสีน้องโอ้โหแควไปทำเทว่ามันห่างเนี่ยนสะพังหงายขึ้นโอ้

ทำพรุซีพอพอด้ยนอา่เรื่อเผ่าโอ้โอโอเทำผุสีเมื่อยไรมาหาจนเมื่อยไรสองร้อยเมตร พอโศกคอหลามเรื่องดูที่ร้านโอ้โโอ้ถามบรุษีโอ้โอ้ถามหักโอ้ผมมีแฝงมจากมีะจายแจ้งวะโอ้ทางด่ ถา้าเราทำตัวเล็กโอ้ก็ได้เยอะมั้งโอ้ตเฮงใหญ่โอ้ทำพุลซีโอโอโอ้สมราคาอยู่สมเมื่อยอยู่โอ้โอ้โอ้นี่กดกูว่าทำพุลสี โห้องวิปัสสนาห้องวิปัสสนาโอ้หอเดี๋ยวหอเดี๋ยวกาผ่าเด้วย

โอ้ทำม่รู้สิเสียงหนามเด้อพอจะเสียงเสียงลูกเหมือน ุดแะ้วสุดอะ้วสุดอะไรอู้ทำบุรุษสีเออแม่นนี่อ๋อถูกยัางมาตูกก็อู้ห่างแน่นนระวังเด้อฮะบ่าวดจมหน่ะนี่ดสำนังามบุรุษสี

กราบด้อกราบด้อนี่นะมองนี่นะักนี่ของนีปััชนากรรมฐานนี่ังนขี่ฟุนกี่ฟุขี้ฟุญนี่จงหวะฮะขี้เกียร์ประมาที่ขี้ยังก็มาเหลือมแต่ ม่เจอคนราี่เือขีบนี่แนกินเนี่ยมันกินเยอะท่งตดทึมันออกมาจากนี่ทุ่งเทินกับเ็นเหียหนอเออออกมาตั้งน้างผาเลยโอ้ทำพุศีโอ้หลาดเลมหาลยเป็นไรไปไปบันี่ตอดกลับ